กินข้าวเช้าแล้ว กินข้าวกับต้มจับฉ่าย อ้าว ลืมเฮ็ดไฮไลท์พี่น้อง ลืมเฮ็ดไฮไลท์ กินข้าวกับต้มจับฉ่ายแล้วหั่น หาอันนี้ก็บ่เห็น โอ้ย จักไปทางไหนล่ะพี่น้อง เหรียญบ่เห็นอีกเหรียญหนึ่ง หาจนวินอยู่นี่ มื้อนั้นก็เอาไปรีวิวอยู่ กันจักเอาไปถิ่มไว้ทางไหน ต้มจับฉ่าย เออ เปื่อยๆ อร่อยครับ เออ แม่นอยู่ ต้มเปื่อยๆ ละอร่อย ซดน้ำดีๆ ไปเดินกินต้มจับฉ่ายฝีมือเจ้าของ <laughs> ทำเองกินเองพี่น้อง กินเอง เฮ็ดเอง กินเอง ต้มจับฉ่ายนาย ก็เลยตักไว้หน่อยหนึ่งไว้กินเจ้าของ บ่ซั้นมันสิบ่มีแนวกิน แซ่บดีอยู่ เจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็ย่องเจ้าของนะ โอ้ย เอาไว้ใส่น้องนี่เนาะ เหนื่อยแฮงเลยเนาะพี่น้อง อันนั้นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งมันสิเขียนคำว่าสยามมิน โอ้ สยามมัน อันนั้นไหม จักเอาไปไว้ทางไหน สยามมิน อันปี พ.ศ. 2500 522 บ่เห็น เห็นแต่ 520 พี่น้อง หวัดดีค่ะ คุณอันออน ขอบคุณเลยเด้อพี่น้อง ออนหยังเนาะ ออนบิวตี้พากิน ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณออนบิวตี้พากิน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันก็ไปจับมือกันเด้อพี่น้อง ไปมาหาสู่กัน ไปพุ่นได้กินปลา มาพี้ได้กินข้าว อันนี้ก็ตกดูๆ ดอก โอ้ย หาบ่เห็น จะแม่นหมดแฮงซะเด้อพี่น้องเอ้ย สิออกไปอันเบิ่งเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดนั่นน่ะ แล้วเขาเจ้าสิว่า คุณออน สวัสดีครับ คุณโตเตทักทายเจ้าเด้อ คุณออนก็ทักทายคุณโตเต ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆ เพิ่นนั่นมาตัดต้นไม้เหรอ เทิงเว้าอยู่หน้าไลฟ์ เทิงระแวง ย้านลูกชายเพิ่นด่า ย้านลูกชายใหญ่เพิ่นด่า ลูกชายใหญ่เพิ่นมา ลูกเพิ่นมาย้านเพิ่นฮ้าย อันบ่มีความสุข เฮ็ดหน้าเฮ็ดหลังอยู่ คุณรัตนพรก็สวัสดีเด้อ คุณออน สวัสดีเจ้า คุณรัตนพร ปิดประตูไว้เด้ บ่อยากให้เขาอันนั่น แต่ว่าสิออกไปเฮ็ดอันงานอยู่พี่น้อง ออกไปเฮ็ดงานอยู่ อันนะ ผมมีสติแล้วไปแล้ว <laughs> คันบ่มีสติก็บ่ไปตอนนี้ โอ้ย จั่งมีสติมาเนาะ จั่งมาอยู่โดนๆ เนี่ย หั้นสิได้ชั่วโมงหลายๆ นะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณโตเตะ โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรง ดูแลเจ้าของเด้อ รักษาสุขภาพเฮงๆ ปังๆ ป้าเดือนก็สิไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ ย้านเขาเจ้าว่า แหงหน้าแหงหลังอะ ก้นฮ้อนแล้วบ่มีความสุขแล้ว ย้านเขาเจ้าฮ้าย ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณโตเต จั่งค่อยแวะมาใหม่ ขอบคุณหลายๆ คุณโตเตก็อวยพรให้สุคนเด้อ มาไลฟ์ป้าเดือน ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เสียงเขาเจ้าพุ้นน่ะ เสียงเขาเจ้านั่น เสียงลูกชายเขาเจ้า ย้านเขาเจ้าฮ้าย ป้าเดือนก็สิไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญ 5 บาทครุฑเฉียง ปี พ.ศ. 2520 ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง สยามมิน 5 บาทครุฑเฉียงเด้อพี่น้อง อันเข้าไปกินอันตำแตงบ้านพี่โตเตมาแล้ว เพิ่นเข้าไปกินตำแตงบ้านคุณโตเตมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าไปกินตำแตงบ้านคุณโตเตมาแล้ว โอ้ย